ความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเกิดมาก็มีคำสั่งกับคำสอน คำสั่งคือผู้ใหญ่สั่งให้เราอย่าทำ คำสอนคือสอนให้เราควรทำและต้องทำ แต่รวมแล้วคำสั่งกับคำสอนก็อยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่ซึ่งรักมีความเมตตาต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าผู้นำศาสนา เกิดมาเป็นคนก็ต้องหักห้ามใจเตือนตัวเองเสีย อย่าสักก้าวอย่า โกรธอย่าระเบิด ทรัพย์สินผู้อื่นอย่าละโมบ เมียผัวอย่าระแวง ลูกๆอย่าละทิ้ง กฎหมายจะอย่าละเมิด นอนอย่าละเมอ ทุกข์อย่าระทม สุขอย่าระเริง บุญกุศลอย่าละวาง ข้อแรกโกรธอย่าระเบิด ต้องพยายาม ถ้ามีสติมีปัญญารู้เท่าทัน ว่าความโกรธเป็นภัยอันตรายต่อตน ต่อคนรอบข้าง เหมือนการพกระเบิดติดตัว ระเบิดที่ติดเอวติดตัวนั้นเราเราถอดสลักเมื่อไหร่ ถึงขว้างไปสู่ผู้อื่น ก็เป็นอันตรายต่อตัวเราถ้าหลบไม่ทัน แต่ถ้าระเบิดมันติดตัวเราเราถอดสลักเมื่อไหร่มันก็ระเบิดตัวเรา เป็นจุนวิจุนคือย่อยยับไป คนใกล้เคียงก็ย่อยยับ ดังนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องการระงับดับความโกรธ ว่าโกรธอย่าระเบิดให้เรางับและ ระบายด้วยความเมตตา ปัจจุบันนี้ โกรธกันเยอะโกรธและอยากจะระเบิดออกมา ระเบิดในบ้าน ระเบิดความโกรธแก่คนใกล้เคียง และสะเก็ดระเบิดมันก็ละมันก็ถูกผู้อื่น คนอื่นไม่รู้เรื่องก็โดนสะเก็ดระเบิดเหมือนดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็น การระเบิดหรือคาร์บอม มันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย หลังแต่จะทำลายความดีงามความสามัคคี ความรักความผูกพันและก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทแม้แต่บนถนนหนทางในคนทุกผู้ทุกวัย เพราะฉะนั้นหากหวังตั้งอยู่ในความสุข จงระงับความโกรธ และก็ระบายความโกรธด้วยความเมตตาด้วยการขอโทษด้วยการให้อภัย ระเบิดออกมาเมื่อไหร่เป็นภัยต่อตนและคนรอบข้างทันที แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ มีเรื่องของการ วิวาทกัน ชกต่อยกัน ตบตีกัน ฆ่าฟันกันทั้งเป็นเรื่องส่วนตัวและเป็นเรื่องของกลุ่มเพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ระงับดับความโกรธด้วยการรู้สึกว่าโกรธอย่าระเบิด